ผมไปสำรวจหมู่บ้านเก่าแก่ที่ใครๆก็บอกว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก จนกระทั่งผมได้ยินเสียงสวดมนต์แปลกๆในคืนเดือนดับ เสียงนั้นดังมาจากโบสถ์ร้างกลางป่า ผมค่อยๆย่องเข้าไป เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังทำพิธีกรรมประหลาด พวกเขาล้อมรอบแท่นบูชาที่มีอะไรบางอย่างคลุมผ้าขาวไว้ พวกเขากำลังทำอะไรกัน ผมกระซิบถามตัวเอง ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนผู้นำพิธี หันมาจ้องผมด้วยสายตาที่เย็นเยือก เจ้าไม่ควรมาที่นี่ เขาพูดเสียงต่ำ ผมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างน่าประหลาด ผมพยายามจะถอย แต่ก็สายเกินไป ผ้าขาวถูกดึงออก เผยให้เห็นรูปปั้นประหลาดที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมองมาที่ผมอย่างดุดัน นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมพึมพำ จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบ ผมตื่นขึ้นมาในป่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น แต่สิ่งเดียวที่ผมรู้คือ ผมไม่ควรกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย เพราะพิธีกรรมนั้นซ่อนอะไรบางอย่างที่น่ากลัวเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ